สวัสดีครับ Changsuek Story EP นี้จะพามาเรียกน้ำย่อยก่อนศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ 2 นัดที่กำลังจะมาถึง เราจะมาดูว่าในขุนพลทั้ง 27 คนนี้แข้งรายใด มีสถิติอันยอดเยี่ยมในศึกรีโว่ไทยลีกด้านใดกันบ้าง ก่อนที่ทุกคนจะมารวมพลังให้กับทีมช้างศึกของเรา โม่แข่งกับทีมชาติเนปาลและทีมชาติซูรินาม เริ่มจากตำแหน่งหลังบ้าน นายด่านที่ถูกเรียกเข้ามาในครั้งนี้ทั้ง 3 คน เจ้าไอซ์กำพลปฐมอัคคกุล นายทวารวัย 29 ปี จากรั้วราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล FC คือนายด่านที่มีสถิติการเซฟมากที่สุดของศึกรีโว่ไทยลีกถึง 80 ครั้งด้วยกัน ถือว่าเป็นการการันตีความหนึบได้เป็นอย่างดี ส่วนคนที่มีสถิติเซฟรองลงมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ปฏิวัติคำไหม นายทวารอีกคนจากสมุทรปราการซิตี้นั่นเอง โดยเจ้าไหมมีสถิติการเซฟอยู่ที่ 71 ครั้ง แถมยังมีจอมเก๋าอย่างศิวรักษ์เทพสูงเนินอยู่อีกคน ขยับมาที่แนวรับ เฉลิมศักดิ์อักขี คือปราการหลังหน้าใหม่ที่ถูกเรียกตัวมาติดในครั้งนี้ จากฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นให้กับต้นสังกัดโปลิสเทโล FC ด้วยการเข้าปะทะที่หนักแน่น แข็งแกร่ง และยังมีสถิติในการเคลียร์บอลเป็นอันดับ 2 ของแข้งไทยในรีโว่ไทยลีกที่จำนวน 71 ครั้งด้วยกัน นับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟไทยที่กำลังได้รับการจับตามอง และกำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจมากทีเดียว มาดูกันครับว่าเจ้าเป็ดวัย 27 ปี จะได้ประเดิมสนามให้กับทัพช้างศึกใน 2 นัดนี้หรือไม่ ต่อกันที่ผู้เล่นในแดนกลาง แม้จะไม่มีชื่อของขาประจำอย่าง สารัตอยู่เย็น พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล หรือชนาธิปสงกระสิน แต่ในแดนกลางชุดนี้ก็มีผู้เล่นที่ทำสถิติเป็นตัวท็อปของลีกอย่าง วีระเทพป้อมพันธ์ ห้องเครื่องจากเมืองทองยูไนเต็ดที่ขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ผ่านบอลมากที่สุดของลีกที่มีสถิติการผ่านบอลอยู่ที่ 1,355 ครั้ง จาก 22 นัดที่ผ่านมา หรือเฉลี่ยมากกว่า 60 ครั้งต่อนัดเลยทีเดียว ขณะที่สถิติของการแอสซิสต์นักเตะที่แอสซิสต์มากเป็นอันดับ 2 ของลีก อย่างเจ้าอินส์ชวัฒน์วีรชาติ จาก BG ปทุมยูไนเต็ดก็กลับมาอยู่ในรายชื่อทัพช้างศึกอีกครั้ง หลังจากฝากผลงานโดดเด่นไว้กับทีมชาติไทย แถมด้วยหน้าใหม่แต่วัยเก๋าอีกหนึ่งคน อย่างเลอสันเทียมราช แข้งวัย 30 ปี จากหนองบัวพิชยะ FC ที่เป็นตัวจักรสำคัญให้ทีมพญาไก่ชนบินสูงในลีกขณะนี้ เจ้าแกะมีสถิติการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนถึง 32 ครั้งในฤดูกาลนี้ รั้งอยู่ในอันดับ 7 ของนักเตะไทยในลีกซีซั่นนี้ บวกกับความขยันของเจ้าตัวที่เป็นจุดเด่นให้เตะตามาโน โพลกิ้งในครั้งนี้
เลอสันหยอดโด่งๆเข้าไปแฮมิลตันเรียบร้อยครับคราวนี้1-0
พร้อมการกลับมาติดทีมชาติของศูนย์หน้าดาวรุ่งอย่างศุภณัฏฐ์ เหมือนตา นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนักเตะที่เราหยิบยกสถิติมาพูดกันใน EP นี้ ยังมีแข้งที่น่าจับตาอีกหลายคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดแมตช์อุ่นเครื่อง 2 แมตช์ในวันที่ 24 มีนาคมนี้กับทีมชาติเนปาล และ 27 มีนาคมนี้กับทีมชาติซูรินามเป็นอันขาดนะครับ พลาดไปจะหาว่าไม่เตือน